พระอัจฉริยภาพเลิศล้ำนำสรรพศาสตร์ ทรงสามารถทุกสาขาค่ายิ่งใหญ่ สมเด็จพระบรมราชินีนาถแห่งชาติไทย ตรึงดวงใจราชชื่นยิ่งยืนนาน ด้วยเดชะพระบารมีที่กูลเกื้อ ใต้ตกเหนือออกกลางทางอีสาน วสส.ตรังน้อมมนะศิระการ เทพบันดาลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอดิศักดิ์ ศรีละออง รองผู้อำนวยการ รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง